นะคะ หัวออกจากหมอนมาเนี่ย เราจะรู้สึกถึงว่า โอ้ โชคดียังมีลมหายใจยังหายใจอยู่ เพราะว่าคือเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกเลยเหมือนตายไปเลย นี่แหละค่ะ เราหลับก็คือเหมือนเราตายไปนะคะ เพียงแต่ว่า ขันธ์หนึ่งของเรายังทำงานนะคะ ขันธ์ที่หนึ่งคือรูปที่เราเห็นนี่แหละนะคะยังทำงานอยู่ แต่ว่าขันธ์สองสามสี่ห้าเนี่ยคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยจะไม่รู้สึกจะไม่รับรู้อะไรนะคะ แต่ลมหายใจของเรายังหายใจอยู่ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รับรู้ไม่มีสติขณะหลับนี่ไม่มีแน่นอนนะคะ นอกจากพระอรหันต์เท่านั้นนะคะ ที่เป็นอานาปานสัญญานะคะ พระอรหันต์ท่านก็จะรู้สึกว่าเวลาหลับเนี่ยเรายังรู้สึกถึงลมหายใจ ยังรู้สึกความคันยุงมากัดหรือว่า คันเจ็บปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเราจะพลิกตัวเนี่ยเราจะรู้ตลอดเวลา อันนี้คือจิตที่เข้าเสวยนะผู้ที่จิตอิสระแล้ว จิตที่ไม่ อยู่ในความหลงงมงายแล้วนะคะ คือจิตอรหันต์นะคะ พวกเรามีสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะพระพุทธเจ้าหรือสัพพัญญูไม่ได้พกไปด้วยนะ การ ฝึกจิตนะคะ ทุกวันนี้การปฏิบัติธรรมคือการฝึกจิตไม่ได้มา ฝึกข้างนอกนะคะ ฝึกจิตก็คือ ฝึกความรู้สึก ฝึกเวทนาคือจิตวิญญาณของเรานี่แหละ แต่ขันธ์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะ ถ้าเราไม่มีขันธ์ที่หนึ่งนะ ถ้าไม่มีขันธ์ที่หนึ่งคือ ธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟประกอบกันให้มาเป็นรูปร่างเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะเอา ลมหายใจนะมาฝึกได้ ฉะนั้นขันธ์ที่หนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ถ้าใครใช้ให้ถูกประโยชน์ก็คือใช้ขันธ์ที่หนึ่งเนี่ย นะคะ ให้มีสติแนบแน่นอยู่ตรงนี้เสมอๆเนี่ย เราจะกำจัดทุกข์จากข้างในได้ เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นการฝึกข้างในนะคะ ฝึกจิตฝึกใจนะไม่ได้ฝึกข้างนอก ข้างนอกเป็นส่วนประกอบนี่แหละ อย่างรูปเนี่ยเราจะมาแต่งกายยังไงก็ได้ใช่ไหมถูกไหมถ้าเป็นนักบวชเขาก็มีเครื่องแบบของเขา แต่ถ้าเป็นฆราวาสเราก็ แบบไหนก็ได้ไม่ให้อุจจาตาเป็นใช้ได้เอามาปกปิดนะคะ เครื่องนุ่งห่มเอามาปกปิดความร้อนความหนาวความอุจจาตานะคะ ส่วนอาหารการกินก็กินเท่าที่ร่างกายมันต้องการกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่เดือดร้อนร่างกาย อันนี้เขาเรียกว่าผู้ที่มีปัญญานะคะ แต่การมาฝึกจิตข้างในเนี่ยเพื่อที่จะชำระอนุสัยกิเลสที่มันอยู่ข้างในเรานะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างในจิตใจของเราเนี่ยนะเป็นอนุสัยกิเลส เป็นสังขารที่เราสะสมมามากมายหลายภพหลายชาติ นะ ทีนี้พระพุทธเจ้านะคะ พระองค์ท่านก็สอนว่าศาสนาเนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งนอกกาย แต่เป็นสิ่งข้างในที่ พระองค์ท่านสอนก็คือกว่าความหลุดพ้นจากทุกข์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากการยึดมั่นขันธ์ห้าของเรา เรามาฝึกจิตก็ฝึกให้เราเนี่ยปล่อยวางขันธ์หนึ่งนี่แหละ เพราะว่าขันธ์หนึ่งนี่มันจะทำให้เรานี่ยึดว่าเป็นตัวตนนะคะ ว่าเป็นตัวเรานะคะ เป็นคนสำคัญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างประกอบเป็นของเรา เป็นของเราหมดอย่างเงี้ยนะ สลายไม่ได้ ไปไม่ได้ สูญหายไม่ได้อะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่อยู่อาศัยคนในครอบครองของเรา เป็นลูกภรรยาสามี พ่อแม่ทรัพย์สมบัติรถราอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราครอบครองแล้วเราย่อมยึดมาเป็นของเรา ทีนี้ที่เรามาฝึกอานาปานสตินี่แหละ ทำให้เราไม่ยึดตัวนี้ ที่อาสมของแม่นะคะ จะใกล้ถนนนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้าง เพื่อนๆก็ฝึกเป็นข้อสอบแล้วกันนะคะ รูปรสกลิ่นเสียงที่มาสัมผัสถือว่าเป็นข้อสอบนะคะ ข้อสอบว่าให้เราอุเบกขานะคะ แม่ก็อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเมื่อเราฝึกจิตนะก็อยู่กับอานาปานสติ เอาอานาปานสติเข้าไปในร่างกายให้ไปกวนอนุสัยกิเลส ให้ไปกวนสังขาร ให้ไปกวนสิ่งที่เราบันทึกไว้ในจิตของเรานะคะ มาหลายภพหลายชาติเนี่ย ให้มันปะทุปะทุ้งขึ้นมา ให้มันเป็นเวทนาหรือความรู้สึก อันนี้แหละค่ะ แล้วมันจะดับไป อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันอยู่ข้างในจิตใจของเราจะเป็นขยะนะ ขยะดีขยะชั่วอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าสังขารนะคะ ภาษาธรรมเขาเรียกว่าสังขารหรืออนุสัยกิเลสนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้คำไหน เพราะว่าคำเหล่านี้เป็นภาษาสมมุตินะคะ ภาษาสมมุติเราก็อาศัยเอามาไว้สื่อสารกันถูกไหม เราจะไม่เอาซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นก็อาศัยคำสมมุติเหล่านี้นะคะ มาทำให้สื่อสารกันได้นะคะ ฉะนั้นเมื่อเรามารู้คำสอนของพระพุทธเจ้าคืออานาปานสติ ดับทุกข์ได้ ตัดกรรมตัดเวรได้ ตัดทุกข์ได้ ตัดโรคภัยไข้เจ็บที่เรากำลังเป็นอยู่นี่แหละนะคะ โดยเฉพาะโรคจิต โรคใจ โรคสติแตก สติวิปลาสนะคะ โรคประสาทนะคะ โรคอะไรที่มันขุ่นข้องหมองใจบีบคั้นนะคะ เสียดแทงบีบคั้นหัวอกหัวใจนี่แหละ ลมหายใจจะช่วยได้นะคะ จะผ่อนคลายให้เราได้ เมื่อทำอยู่เสมอๆ มันจะดับตรงนี้เลยนะคะ ดับโดยสิ้นเชิงเลย ไม่ต้องมารบกวนให้เรารำคาญหัวใจอีกนะคะ นี่แหละค่ะ ฉะนั้นใครที่มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอๆเนี่ยนะ ย่อมหลุดพ้นจากความบีบคั้น ความเสียดแทง ความน้อยอกน้อยใจ ความผิดหวังนะคะ บางทีมันมีสิ่งอะไรที่อยู่ข้างในนะ มันอธิบายไม่ได้นะ บอกใครก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นนามธรรม มันไม่ได้เป็นรูปธรรมที่ออกมาหยิบออกมาให้ดูเป็นก้อนๆนะคะ มันปวดร้าวลึกข้างในนะคะ อยากจะบอกคนข้างเคียงก็บอกไม่ได้ มีแต่น้ำตาไหล มีแต่ร้องไห้ มีแต่ไปทุบไปตีสิ่งที่อยู่รอบข้าง เพราะเขาก็ไม่รู้กับเรา เพราะความรู้สึกมันเกิดที่ใจเราถูกไหม สิ่งนี้นะตัดได้ด้วยลมหายใจนะคะ ลองทำดูนะคะ ใครที่เป็นอย่างนี้ปวดร้าวหัวอกหัวใจถูกบีบคั้นน้อยอกน้อยใจอยู่ๆก็น้ำตาไหล แอบร้องไห้อยู่คนเดียว ไม่สามารถจะให้ใครช่วยได้แม้แต่หมอนะคะ หมออะไรก็แล้วแต่ช่วยไม่ได้หรอกเพราะเขาก็ไม่ได้รู้จักกับเราว่าเรามีอะไรอยู่ข้างใน แต่สิ่งที่ช่วยได้คือลมหายใจนะลองทำดู ลมหายใจตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ตัดภพตัดชาติ ดับทุกข์ดับความบีบคั้นให้เราได้ อะไรที่มันเสียดแทงเนี่ย เพราะสิ่งเหล่านี้นะ มันเกิดจากกรรมของเรานะ เมื่ออดีตเนี่ยเราไปทำกรรมอะไรกับเขาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมนะคะ เราทำกับเขามามากมายหลายภพหลายชาติถูกไหมนะมโนกรรมก็คือคิดไม่ดีนะคะ คิดอกุศลกับเขานะคะ คิดปองร้ายพยาบาท คิดอาฆาต คิดอิจฉาริษยาอะไรกับเขาเนี่ยเป็นมโนกรรมนะคะ มันก็จะเกิดเป็นวจีกรรมนะคะ วจีกรรมนี่มีตั้ง4ข้อเลยนะแยกย่อยนะคะ ก็คือ พอเราคิดไม่ดีเราก็จะพูดถึงคำหยาบด่าทอเข้ามานะคะส่อเสียดเขาใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะ บางทีก็โกหกหลอกลวงนะคะ บางคนก็พูดเพ้อเจ้อสิ่งที่ไม่มองไม่เห็น แต่ว่าเห็น รู้เห็นว่าเขาทำชั่ว บอกว่าไม่เห็น หรือไม่เห็นเขาทำชั่ว แต่บอกว่าเห็นเขาทำชั่วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำโกหกคำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อวจีกรรมนะคะ มีตั้ง4รายละเอียดเลยนะคะ จากมโนกรรมวจีกรรมก็เป็นกายกรรมเห็นไหมคะพอคิดออกมาเนี่ยความคิดเป็นมโนกรรมเนี่ยมันจะผุดหลุดออกมาเป็นวจีกรรมเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาคิดอะไร พอออกเป็นวจีกรรมแล้วมันจะกลายเป็นกายกรรมนะคะ มันก็จะไปทำกายกรรม3เลยนะคะ ไปเบียดเบียนสัตว์นะทำร้ายสัตว์ด้วยคำพูดด้วยการกระทำด้วยกิริยาท่าทางนะคะ เป็นการทำร้ายสัตว์ผิดศีลข้อ1เลย จากนั้นก็จะบกพร่องศีลข้อ2ต่อเลยนะคะ เป็นฉกฉวยลักขโมยฉกชิงวิ่งราวหรือคอร์รัปชันนะคะคดในงองอในกระดูกนะคะ เมื่อศีลข้อ1เกิดศีลข้อ2นะคะ ก็บกพร่องด้วยนะคะศีลข้อ3ตามมานะคะ การประพฤติผิดในกามนะคะนอกอกนอกใจคู่ครองนะไปจับจ้วงล่วงเกินลูกเมียเขาลูกผัวเขาหรือว่าลูกเขาที่มีพ่อแม่อยู่นะไปเบียดเบียนน้องสาวน้องชายเขาที่เขามีผู้ดูแลปกครองอยู่ที่ยังอยู่ในความปกครองดูแลของพี่ชายน้องชาย หรือว่าพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่แหละเขาเรียกว่ามโนกรรม3กายกรรม4วจีกรรมมโนกรรม3นะวจีกรรม4แล้วก็กายกรรม3นะคะ มันจะเป็นกฎแห่งกรรมที่เราทำอะไรมันจะบันทึกกรรมไว้ข้างในจิตใต้สำนึกนะคะ สิ่งที่จะตัดสิ่งที่อดีตได้เนี่ย อันนี้คืออดีตนะ ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมเนี่ย มันเป็นอดีตแล้วเราทำมามากมายทำชั่วทุกอย่าง เราจะมาตัดได้ด้วย คิดไม่ได้นะ ต้องใช้ลมหายใจจับนะคะ ใช้ความรู้สึกหรือเวทนาตัวนี้ เมื่อเราทำอานาปานสตินะคะ สูดลมหายใจเข้าปล่อยลมหายใจออกอยู่เสมอ มีสติกับลมหายใจ ลมหายใจสั้นเราก็รู้ ลมหายใจยาวเราก็รู้ นี่แหละ มันจะไปขุดเอาอนุสัยกิเลสหรือสังขารที่เราสะสมมาเนี่ย ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรที่อยู่ในจิตใต้สำนึกออกมาเป็นเวทนานะคะ เป็นความรู้สึกและเป็นสภาวะผุดออกมานะคะ เป็นความร้อนมั่ง ความอึดอัดขัดเคือง ความบีบคั้นนะคะ ความหนาวเย็นหรือเป็นโรคออกมานะคะ เราเพียงแต่รับรู้ว่า อ๋อ มันเป็นทุกขเวทนา ให้ยิ้มให้มันนะคะ ถ้าอะไรเกิดขึ้นให้ยิ้มให้มันเฉยกับมันวางเฉย หรืออุเบกขาภาษาธรรมนะคะ อุเบกขา อะไรเกิดขึ้นนะขณะที่ทำอารมณ์หายใจเนี่ยมันจะอึดอัดขัดเคือง มันจะมึนหัวนะคะ มันจะบีบคั้นเสียดแทงมากมายผุดขึ้นมา เรายิ้มให้มันนะ แล้วอย่าไปหาเหตุหาผลนะ ถ้าหาเหตุหาผลเนี่ยมันเป็นความคิด เป็นสังขารคิดปรุงแต่งใหม่เลย มันสะสมสังขารใหม่เลย สังขารเก่าที่มันผุดขึ้นมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึกเนี่ย อันนั้นมันกำลังจะดับไปนะคะ ถ้าเราอุเบกขาหรือวางเฉยกับมัน มันก็จะค่อยดับไปทีละตัวทีละตัวทีละชั้นทีละชั้น จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เมื่อเราอยู่กับอานาปานสติเนี่ย ชั้นแรกมันจะผุดขึ้นมาเป็นเวทนาก่อน เป็นความรู้สึกและดับไปนะ ทำไปเรื่อยๆ ชั้นต่อไปมันก็ผุดขึ้นมาเป็นเวทนา เป็นความรู้สึก เป็นความเจ็บปวด เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ดับไป ทำไปเรื่อยๆ กี่ชั้นกี่ชั้นกันแล้ว แต่บางทีเนี่ยชั้นข้างในมันจะตัวใหญ่มาก มันจะทุกข์นะคะ มันจะทรมานมากมาย มันจะเจ็บปวด บางทีนี่เป็นโรคเลยนะคะ ป่วยเลย ครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมาเลยนี่นะคะ มันเป็นเวทนาหรือสังขารแล้ว เป็นสิ่งที่เราสะสมไว้ในอดีตชาตินะคะ เป็นสัญญา ให้เราอยู่กับอานาปานสติไปเรื่อยๆนะคะ สูดลมหายใจเข้าปล่อยลมออก สูดลมหายใจเข้าปล่อยลมออกเนี่ย มันจะหมดไปหมดไปอ่อนกำลังลงนะคะ คนที่ป่วยอยู่ คนที่บีบคั้นอยู่นะคะ ให้ทำตรงนี้นะคะ ทำตามที่แม่แนะนำนี่แหละ แม่ปฏิบัติมาก่อนนะคะ เจอก่อนนะคะ ปฏิบัติให้เห็นทุกข์เลย ถ้าไม่เห็นทุกข์นี่ยังไม่ได้ผลนะคะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับอานาปานสติจนเห็นทุกข์นะ เห็นทุกข์แล้วมันจะเห็นธรรมนะคะ เมื่อเราเห็นธรรมเนี่ยจะเห็นตถาคตหรือเห็นพระพุทธเจ้า หรือเห็นตัวเองนี่แหละนะคะ เพราะว่าจิตพุทธะอยู่ข้างในของเรานะคะ จิตพุทธะซ่อนอยู่ข้างในจิตขันธสันดานของเรา แต่ถูกกิเลสห่อหุ้มไว้ ถูกสังขาร เนื่องว่าอดีตชาติที่เราตายเกิดตายเกิดห่อหุ้มไว้ มันก็เลยทำให้มืดมนอนธการมองไม่เห็นนะคะ เมื่อเราทำอานาปานสติเนี่ยมันจะขุด มันจะคุ้ย มันจะกระแทกกระทุ้งให้กิเลสเหล่านี้ผุดขึ้นมาเป็นเวทนาและเป็นความรู้สึก และจะให้คนที่ปฏิบัติผู้ปฏิบัติเนี่ยหลุดพ้นจากทุกข์ได้นะคะ ใหม่ๆก็จะค่อยๆเห็นทุกข์ขึ้นมาก่อน ตกนรกก่อน ใช้หนี้ก่อน นานไปนานไปก็หลุดจากนรกก็ขึ้นสวรรค์นะคะ ก็จะตัวเบากายเบาจิตเบา อิสระเสรีขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนถึง มันหมดแล้วเนี่ยสังขารหมดใช้หนี้หมด เจ้ากรรมนายเวรปล่อยวางแล้วเราจะอิสระจากทุกข์เราจะเกิดนิโรธนิโรธะนะคะเห็นทุกข์เห็นสมุทัย นะเกิดนิโรธแล้วก็เห็นมรรคนะคะเกิดมรรคทางสาย กลางทางสายเอกที่เราใช้ศีลสมาธิปัญญานี่แหละทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ได้นะคะแม่ให้กำลังใจทุกคนนะคะลองทำดูนะคะอานาปานสติตัดกรรมตัดเวรตัดภพตัดชาติได้ค่ะ